สวัสดีค่ะทุกคนโอปอนะคะ ไปเรียนกันค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเรียนด้วยกันกับโอปอ ใครที่ยังไม่ทราบนะคะโอปอเรียนอยู่ธรรมศาสตร์แต่เป็นแคมปัสท่าพระจันทร์นะคะ ก็ เวลาไปก็จะนั่ง MRT ไปลงที่สนามชัย ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอขึ้นรถกันค่ะทุกคน เราเหลือเวลาก่อนไปเรียนเยอะมากกำลังคิดว่าเราจะแบบกินข้าวดีไหม
ซื้อของกินเลยไหมอะ
ซื้อของกินเดี๋ยวมาร้านนี้ก่อนเป็น
อ่ะ
ไปไหนไปไหนแต่ก็ไปไหน
ไปกันนี่ไง
อันนี้ก็คือเป็นร้านโปรดของปอนะคะ อาจจะเคยพูดในไลฟ์ว่า แบบชอบกินหม่าล่าหน้ามออะไรเงี้ยก็คือร้านนี้เอง มันก็จะชิลๆหน่อยนะคะทุกคนวันนี้คุณป้าค่ะสวัสดีค่ะจำหนูได้ไหมคะ
จ้า ได้ค่ะ
คุณป้า ฮัลโหลกล้องหนูหน่อยวันนี้หนูมาถ่าย vlog ที่มอค่ะ แล้วก็หนูบอกว่าโตเกียวร้านป้าเป็นร้านโปรดของหนู
ลูกมานะมา ป้าขายจันทร์ถึงศุกร์ลูกมาเลย
ทำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
เธอ เริ่มได้เลยเหรอ
เริ่มได้เลยชิวๆ
สวัสดีครับชื่อตะวันนะครับมาจากเอกซีปีหนึ่งครับ
ก็รู้สึกจะเจอกันบ่อยอยู่นะเราอ่ะใช่ปะส่วนกันในมหา
ใช่ก็เราเป็นแฟนคลับเธอ
เราก็ไม่แฟนของเธอเหมือนกัน
เอา
มากินอะไรไปซื้อของกินเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวมีเรียนต่อ
อ๋อเรียนเช้าเหรอวันนี้
เรียนเช้าบ่ายอาจารย์นัด make up class
ได้อยากฝากอะไรกับกล้องไหมคะ
ก็ปีไหนที่โอปอลงอีกเราก็จะเป็น มัมหมี่ของโอปอค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้เดินเข้ามอมาแล้ว ก็เดี๋ยวพาทัวร์มอนิดนึงดีกว่านิดเดียวเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอกปกติมาแล้วก็เข้าไปเรียนคณะของตัวเองอะไรเงี้ยสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะโอปอสุชาตาค่ะเป็นรองอันดับ2 Miss Universe Thailand ปี 2022 นะคะ ทางการไปปะ
เรียบร้อยเวอร์
ทางการไปแล้วเรียบร้อยขั้นสุดอะตอนนี้รู้สึกเหมือนใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าตึกรัฐศาสตร์นะคะเป็นคณะของโอปอเองวันนี้โอปอพามาทัวร์มหาลัยนะคะเนื่องจากวันนี้มีเรียนวิชา
<laughs> เรียบร้อย
TU 100ก็เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาท่าพระจันทร์นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบโอปอเรียนที่นี่เนาะคณะรัฐศาสตร์นะคะสาขา BIR ก็นั่นแหละวันนี้จะมาพามาดูพาไปด้วยกันว่าวันนี้เรา วันที่เรียนอะเรามามอยังไงเรียนที่ไหนอะไรยังไงทานอะไรบ้างร้านโปรดแล้วก็เดี๋ยวจะมีฟุตเทจน่ารักน่ารักเวลาเจอเพื่อนเจออะไรแบบนี้ในมหาลัยด้วยนะคะก็ ไปดูกันค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อจูเนียร์ครับอยู่ BR รุ่นที่14ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครเคยดูรายการหนึ่งที่เป็นรายการทีวีที่ปอเคยไปออกสัมภาษณ์กับพี่ๆท็อป5นะคะแล้วก็เล่าให้ฟังที่ ทักไลน์ไปหาเพื่อน แล้วก็บอกว่าเราประกวดนางงาม คนนั้นก็คือเพื่อนในแชทก็คือคนนี้เองก็คือจูเนียร์นะคะ เพราะว่าจูเนียร์เป็นคนที่ช่วยทำเรื่องเอกสารช่วยแบบว่า <laughs> เขินไม่ไหวอะ
ขอโทษได้ไหมครับที่ไปดูนางงาม
เขาไม่ได้ดูนางงามอะไรเงี้ยเป็นเด็กเรียนเก่งมากๆ ก็คอยช่วยเรื่องแบบเอกสารเรื่องเรียนนู่นนี่นั่นจนเราสามารถแบบมาเรียนที่มอได้ขอบคุณจูเนียร์นะคะ
ซื้อของคุณครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัว
แนะนำตัวค่ะ
อ๋อชื่อตะวันครับอยู่ปีหนึ่งครับเป็นเพื่อนโอปอ
หรอคะ
อ้าวอุ้ย
เอ้ย คนนี้ก็คือเมื่อวานคุณทำอะไรคุณเล่าสิ
เอามาเล่นดนตรีครับ
คุณเป็นใคร
เมื่อวานเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีอยู่ตรงลานตรงนี้
คนนี้เขาเป็นนักดนตรีเป็นนักกีตาร์นะคะตะวันก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งใน
ใช่ใช่
BR ของปอวันนี้เรียนไหมคะ
วันนี้เรียนตอนบ่าย
เรียนตอนบ่ายวิชาเดียวกันใช่ปะ
ตอนเช้ามาประชุมงานใช่ใช่
ได้ก็เดี๋ยวไว้รอคุยกันกับเพื่อนๆทุกคนทีเดียวเมามอยเป็นไงคะเพื่อนแต่ละคนนี่แค่แบบน้ำย่อยนะ มีแต่คนเจ๋งๆเป้งๆทั้งนั้นเลยป้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณป้าชื่อกุหลาบนะคะ
ป้ากุหลาบป้ากุหลาบก็จะเห็นหนูทุกวันใช่ไหมรู้ชื่อหนูปะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ รู้ค่ะน้องโอปอ
เอ้ยจำได้ด้วยคุณป้านะคะเดี๋ยวขอเล่าเรื่องคุณป้านิดนึง
ค่ะ
เวลาที่โอปอเดินเข้ามาเรียนนะคะคุณป้าจะนั่งอยู่ที่โต๊ะตรงนี้แล้วคุณป้าก็จะชอบทักว่า หนูสวยจังเลยลูกสวยเหมือนนางงามเลยหนูก็แบบคุณป้าหนูเป็นนางงามค่ะแล้วป้าไม่เชื่อหนูก็เลยโชว์รูปให้ดูนะคะก็จะเป็นคุณป้ากุหลาบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำเพราะว่าเราสนิทกันที่สุดในมหาลัยนี้
ค่ะ <laughs> ป้าเห็นหนูป้าตะลึงเนาะผมว่าเออทำไมลูกแบบเหมือนนางงามอันนี้เรื่องจริงๆเออแบบลูกเป็น
ตะลึงสดตะลึงในความสวยเหรอทำไมนะ ก็ป้าพูดจนหนูต้องบอกแล้วอะว่าหนูเป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ยป้าชมทุกวันเลยขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวหนูขึ้นมาพร้อมเพื่อนๆเพื่อนคนนี้เขาอยากออกกล้องมากๆเลยค่ะ
เออ ใช่ โอเคนะลูก ค่ะ
ไม่โอ๊ย
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนโอปอเหรอคะแนะนำตัวหน่อยค่ะแบบเป็นใครมาจากไหน
สวยปะ
ฟิล์มยังไง
เอ้ย
สวัสดีค่ะคนนี้ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อนิกกี้นะคะ
เป็น
เป็นเพื่อนโอปอค่ะ
โอเคค่ะคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อหงหงค่ะ เป็นเพื่อนโอปี
อ้าวคุณชื่อหงหงเหรอ
ใช่ค่ะ ชื่อพิเศษ
ชื่อพิเศษอ่ะคนนี้
ฝนค่ะ เป็นป้าข้างบ้านโอปอค่ะ
เป็นป้าข้างบ้านเป็นชาวบ้านหนึ่งค่ะบ้านสองไม่จะบอกอันนี้ก็เป็นแก๊ง VIR เหมือนกันนะคะนิกกี้อ่ะก็คือบางคนอาจจะเห็นจาก story นิกกี้เป็นนักร้องนะคะร้องเพลงเพราะมากโชว์หน่อยไหมโชว์
โชว์เหรอโชว์อะไรอ่ะ
ร้องเพลงดิจะโชว์อะไรล่ะ
โชว์อะไรเพลงเมื่อวานเหรอ
เพลงเมื่อวานเอามา
อ่ะ เออหากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีอ่ะจะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็นดังใจ ฝากชมรมด้วยนะคะ TBC Music ค่ะ
ขายของแล้วหนึ่งเดี๋ยวคิดตังค์เพราะว่าคิดตังค่าโฆษณานะ
ว่ามากนี่ก็คือ
อ่ะให้เปิดโอกาสให้พูดให้เผาเลยอ่ะพูดอ่ะฉันทำอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่า
ไม่ก็แบบ คือแบบ โอปอลก็เป็นคนที่น่ารักมากแบบมากๆเออคือแบบตอนแรกแบบ first impression อะคือแบบว่า คือตอนแรกไม่คิดว่าแบบจะได้มาสนิทเลยเว้ยว่าโอปอลสู้ชีวิตมากอะแบบว่า
สุด
เรียนไปด้วยแล้วทำงานไปด้วยอะคือแบบว่าคือแบบบางทีเราเรียนอย่างเดียวเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยอะแต่ว่าแบบเออนี่เพื่อนแบบทำงานด้วยเราเรียนไปด้วยอะมันก็แบบเออเพื่อนโคตรสู้ชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบ
อืม ชีวิต
เออแต่ก็รู้สึกว่าแบบเออเพื่อนเก่งอะแบบคือถ้าเป็นเราคงรู้สึกว่าแบบ
โอ้
เอ้ยเราจะทำได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือจริงๆอะเราคิดว่าโอปอลเป็นคนดังอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแบบอาจจะเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วโอปอลน่ารักมากแล้วก็ friendly มากจริงๆ
ก็หนูอะรับตำแหน่ง30ใช่ไหม30 กรกฎาคม8สิงหาคมเปิดเทอมอ่ะก็คือมันเป็นการเริ่มต้นของทั้งสองอย่างเริ่มต้นเรียนแล้วก็เริ่มต้นตำแหน่งอะไรแบบเนี้ย
ใช่ โอ้โห พร้อมกันเลย
มันก็จะวุ่นวายนิดนึง
นั่นแหละก็คือเหมือนตอนเนี้ยเหมือนงานเนาะนางก็จะเยอะอะนึกออกปะก็จะเยอะและยิ่งช่วงประกวดสมมติปีหน้าจากการประกวดขึ้นมาใหม่ก็จะเยอะมากเลยนะ
ไม่นิดอะ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายเป็นรุ่นพี่ไงทำอย่างนี้ล่ะสมมติเรื่องงานชนกับเรื่องเรียนและเรื่องการบงการบ้านอะ
ก็
เออ
รอดเพราะว่าคนเหล่านี้
จริงเหรอเธอน่ารักจังเลยอ่ะ
เพื่อนช่วยตามเพื่อนช่วยแบบว่าสอนว่าแบบต้องทำอะไรต้องแบบส่งงานนี้นี้นี้อะไรเงี้ยก็ถ้าไม่ได้เพื่อนหนูก็แบบ
คือหมายถึง
ก็ลอยไปเลยอ่ะพี่
ขอบคุณไม่ขอบคุณที่เข้าใจนะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าน้องไม่ใช่ว่าบางทีน้องอยากไปคือหน้าที่ไงนึกออกไปว่าหน้าที่เพราะว่าเขาได้ตำแหน่งมาแล้วอะเนาะเป็น
อืม ใช่ ใช่
top 5 เลยอะเพราะฉะนั้นคือหน้าที่แล้วตอนนี้เป็นรองสองอีกหน้าที่คือหลักมากพี่ถามนิดนึงสิ
ใช่ใช่
ค่ะ
หวังอยากให้เพื่อนกลับมาประกวดไหมไอปอไปต้องตอบก่อนเรื่องนี้
หนูอยากนะ
ทำไมถึงอยาก
เฮ้ยคุยเลยคุยเลย
หนูรู้สึกว่าแบบเออเหมือนแบบอันนี้ก็คือแบบเพื่อนแข่งครั้งแรกใช่ไหมคะแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยขนาดแบบแล้วเพื่อนอายุแค่นี้เองอะแล้วแบบมาแข่งครั้งแรกแล้วเพื่อนมาได้ไกลขนาดนี้รู้สึกว่ารอบหน้าไงก็มง
อ่า ว้าย
นอนมงเลยค่ะ
จริงไหม
ใช่โอปอทัศนคติดีมากนะแบบ
ใช่มงแน่ๆใช่
เวลาตอนแรกคิดว่าเออจะเหมือนในกล้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ทำไมเหมือนในกล้องพี่ขอขยี้คำว่าเหมือนในกล้องก่อน
ในกล้องเป็นยังไงพูด เหมือนในกล้องคือยัง
อ่ะ
เออเหมือนในกล้อง
ไง
ก็คือแบบเวลาเห็นออกกล้องใช่ไหมคะก็แบบเออ
คือยังไง อ่า
ทัศนคติดีอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนอย่างนี้จริงๆ
เฮ้ยแบบว่าจริงหรือเปล่าหรือว่า
ใช
อ๋อ
แบบ
เวลาคือเวลาตอบคำถามจะ
อย่างนี้หรอ
ใช
มีความคิดบวกจะมีความมองบวกเข้าใจความเป็น
่
ใช่ใช่ใช
นางงามอ่ะเนาะ
อยากรู้ว่าแบบชีวิตจ่ริงหล่อนเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าหล่อนแบบ
ลอง fierce หรือเปล่าหรือมาเชิดมาเลยหรือเปล่าอย่างนี้หรอ
เออ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการทัวร์มหาลัยพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ตามโอปอลมาเรียน1วันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็สนุกไปกับโอปอลนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ใครอยากรับชมอะไรหรืออยากดูคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ด้วยนะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวต่อไปนี้จะมีคอนเทนต์สนุกๆอีกมากมายให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ